โฆษกพี่ซูค่ะ จีซู blackpink นะคะ มารายงานตัวอีกแล้วค่ะ แน่นอนค่ะว่าเธอเพิ่งจะโพสต์ภาพเหล่านี้นะคะ ลงใน ไอ จี ของเธอค่ะ เพื่อที่จะแจ้งนะคะว่าอีกสักครู่ค่ะ ก็จะได้เจอกับพวกเธอแล้วนะคะ ในรายการ inkigayo ค่ะ ตอนบ่ายโมงสี่สิบนะคะ แน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกให้แล้วกันนะคะ จะได้ไปดูโชว์ของพวกเธอค่ะ และก็ที่แน่ๆนะคะ ในรูปนะคะที่ จีซู blackpink โพสต์ลงไปค่ะ คุณเห็นหรือเปล่าเอ่ยว่ามีการขิงบิงเกิดขึ้นนะคะเนี่ย <laughs> นั่นเองนะคะ พี่ซูค่ะมีการโพสต์ภาพภาพนี้นะคะ แล้วก็มีการนะคะบอกด้วยนะคะว่าลิซ่านะคะเป็นคนถ่ายรูปให้นั่นเองค่ะ แหมก็เป็นโมเมนต์อีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่ณเวลาใครนะที่ลิซ่าถ่ายรูปให้เนี่ยจะต้องนะคะแท็กถึงเธอนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยลิซ่าเขาจะงอนได้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยสาวๆ Blackpink นะคะจะมาในชุดแบบไหนนะคะ ก็กำลังเฝ้ารอดูนะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่ขึ้นโชว์นะคะ ก็จะแต่งตัวแตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนก็มาโพสต์รูปนะคะ แต่ลิซ่านั้นมาโพสต์ช้าสุดค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลายคนก็รอว่าเอ๊ะจะใส่อะไรจะชุดอะไรเอามาโพสต์นะ ปรากฏว่าพอน้องลิซ่าโพสต์ปุ๊บนะ ถึงกับหงายเงิบกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าแซ่บซีดเลยนะคะ จนตอนนี้ค่ะแม่บาจีนนะคะ อดรนทนไม่ไหวค่ะ ถึงกับ edit รูปนะคะ ใส่เสื้อให้น้องลิซ่าอย่างเรียบร้อยอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นโมเมนต์หนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นเนาะ ก็เรียกว่าห่วงลูกสาวนั่นเองนะคะ ส่วน เอ่อ อัปเดตล่าสุดนะคะ นอกจาก พวกเธอค่ะจะมาอัพรูปลงใน ไอ จี แล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้เองค่ะ เจนนี่เองนะคะ ก็มีการมาโพสต์รูปนะคะ ลงในเว่ยป๋อของเธอด้วยค่ะ ก็เป็นภาพเนาะต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็มีการบอกนะคะว่าสวัสดีค่ะ บลิงที่เว่ยป๋อนะคะ ฉันเจนนี่เองนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ก็เป็นอัปเดตค่ะ ตอนนี้นะคะ สาวๆก็คงจะกำลังเตรียมตัวนะคะ ที่จะไปออกรายการ inkigayo ค่ะ ก็อย่าลืมค่ะ บ่ายโมงสี่สิบนะคะ เตรียมตัวเจอกับพวกเธอได้ค่ะ แอดก็มาแจ้งเตือนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า